นะ พี่สุกายสวัสดีค่ะ พี่ค่ะไม่หลับไม่นอนเหรอ ฟื้นไข้ ยังไม่ยังไม่เต็มร้อยอ่ะนะ กินยาแล้วง่วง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 อยู่ตรงนี้เลย แป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สาวเหนื่อยไหมคะเหนื่อยพักผ่อนนะพี่จ๋า เหนื่อยก็พักผ่อนนะคะ ทำงานก็เหนื่อยแล้วมาแว่นอีกค่ะเนาะพี่ๆน้องๆนะ ว่านอนสลบสลายในกินยาสองขนานหลับเป็นตายเลยเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนไม่รู้เลยเอ้าทำไม มันหยุดแล้วเนาะทำไมชายคาเราน้ำลงปอแปะเอาที่ไหนได้หลังคาที่เต็นท์น่ะน้ำขังเต็มเลยป้าดูดู กินยาแล้วนอนยาวเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่สาวขึ้นไหมขึ้นไหมเอ่ยพี่สาวขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไหมคะเอ้าทำไมมันหมุนอ่ะ ไปไปที่บ้านเหรอ หมุนไม่เอ่ยไอ้นี่มัน ที่ไลฟ์นี่มันคนละคนละเครื่องโอ้เพิ่งได้ห้าสิบนาทีเอง ขอบคุณค่ะพี่สาวค่ะพี่สุกายพักผ่อนบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายเลย ขึ้นตอนไหนเดี๋ยวไปแวะหาเนาะ โอ้ย รอพักฟื้นพักฟื้นเนี่ย กินข้าวก็ไม่ได้หรอกกินข้าวก็ได้นิดเดียว ตั้งแต่ผ่านงานราชพิธีนะพุ่งก็บ้านใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเลยนะปล่อยพี่เหมียวเนาะ ขอบคุณค่ะพี่สาวค่ะขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณมากค่ะ ยังเริ่มหิวข้าวแล้วจะกินอะไร เริ่มหิวข้าวมาอีกแล้วบอกตัวเองเมื่อกี้ง่วง โอ้ย กินโจ๊กมาก โจ๊กบ้านใหญ่เลื่อนไม่ขึ้น แล้วก็ดันแล้วโอ้ลื่นไหลเลยอ่ะ เมื่อกี้กับพี่อัดกับพี่ระวีอยู่ไม่ขึ้นนะอ่าตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหม โอเคแล้วใช่ไหมขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะโอ้ไม่เอาละ